ถึงตลาดน้ำอัมพวา ตอนนี้ก็ถึง โรงเจแล้วครับเดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันครับ สวัสดีครับหนูดี family นะครับผม หนูดีเราอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้ อัมพวาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพวานะครับผม เพิ่งจะมาถึงครับเอารถมาจอดตรงนี้ครับ รถมาจอดตรงโรงเจนะครับ โรงเจสำเป้า เอารถมาจอดตรงนี้ครับ ค่าจอด60 บาทนะครับผม ค้างคืน หนูดีก็เตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัววันนี้เรามาที่อัมพวากันนะครับ วันนี้หนูดีมาเที่ยวไหนกันครับ อัมพวาครับผมเราจะไปพัก แล้วจะไปพักกันที่บ้านแม่อารมณ์นะครับผม เราจะเดินเข้าไปข้างในกันครับ ตอนนี้กำลังเตรียมกระเป๋าเตรียมสัมภาระครับ
บ้านพักแม่อารมณ์เป็นบ้านพัก
ที่มากันวันนี้นะครับ มีนันนา นันนามาด้วยครับ มากันหลายคนครับผมวันนี้มากันหลายคน คุณน้าครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ คุณน้าครับ เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่โรงเจ
<laughs> อยู่โรงเจ
กินอาหารเจ
อ้าวหนูดี แม่หนูดีอ้าวแม่หนูดีอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่อัมพวาสมุทรสงคราม
อัมพวาแล้วครับ อยู่อัมพวาแล้วไปพักที่ไหนกันครับคืนนี้
บ้านแม่อารมณ์
ไปพักที่บ้านแม่อารมณ์นะครับ
จองไว้แล้วค่ะ
อืม นะครับ เดี๋ยว เดินไปที่พักกันก่อนครับผม นี่ครับ เก็บค่าจอดแล้วค้างคืน60ชั่วคราว30 บาท นี่ครับ แม่อารมณ์ครับ นี่ครับผม แม่อารมณ์โฮมสเตย์
แม่อารมณ์ตรงไปนู่นเลยประตูเปิดอยู่
โอเคครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่พักกันนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ บ้านแม่อารมณ์ครับ นี่ครับ บ้านแม่อารมณ์ถึงแล้ว นี่ครับ
อ่านไปห้องน้ำ
ใช่ใช่ครับ ถอดรองเท้าไว้ก่อนลูก
เนี่ยสามห้องไปเอาสามห้องนี้ก่อนเอาไปเลย ดี
นี่ไง นี่ไงกระเป๋าของนางนี่ไง
ไปเดินเลย
ห้องน้ำรวมครับอันนี้ห้องสองคนครับ
อันนี้ห้อง อันนี้ห้องเล็ก อันนี้ห้องสองคน
ใครนอนห้องสองคน ห้องน้ำรวม
อันนี้ห้องสองคนครับผม นี่ห้องนอนสองคนนะครับ
ใครที่เข้าน้ำบ่อยๆก็นอนห้อง
มีทีวี ไป
ที่คุยกับพี่
หกคนนอนห้องนี้ครับ
นี่ครับ นี่นอนหกคน ห้องใหญ่เหมือนกันครับผม มีทีวีให้นะครับ แล้วก็มีตู้เย็น มีไดร์เป่าผมด้วย
ไป โอ้ไปฉี่ก่อนได้ปะ
ได้เอาจะไปขอนอนสามคนได้ ครั้งแรก
ได้
ผู้ใหญ่แปด
นะครับ นี่บรรยากาศ ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ ติดริมน้ำครับ
คน เฮ้ยติดไฟ
จะสักพวกมาว่าจะสัก
นี่ครับจะมีเรือล่องนะครับ
รอแล้ว ไม่เห็นข้ามมาเลยวันเนี้ย รถอ่ะ
เป็นไงหนูดี หนูดี เป็นไงบ้าง ถูกใจไหม ถูกใจไหม ร้อน ร้อนนี่เพิ่งมาถึง
ออกในป้าอยู่เนี่ย ป้าอยู่เนี่ย มาตาละมองเดี๋
เดินไปเดินตลาดกันครับ มาไปเดินตลาดกัน ตอนนี้เราก็จะไปเดินตลาดกันนะ <coughs> ตลาดอัมพวา นี่ครับบรรยากาศ
โก้ นอนเงียบเลย ทั้งนั้นเลยทุกคน
นี่ก็จะเดินไปที่ตลาดนะครับ ตลาดน้ำอัมพวาครับหาของกินกันก่อนครับ ตอนนี้เราก็เดินหาของกินกันที่ตลาดนะอีเนาะ เจอสองคนพ่อแม่ พ่อลูกเลยเอาไปไหนอ่ะมาลูก เอาทิ้งพ่อเดินคนเดียวแล้ว ปลาทู เดี๋ยวไปหยิบ เดี๋ยวติดมือมาเลยนะ
ลม ติดมือลม
นี่ครับ บรรยากาศริมคลอง
หัวใจก็นอง
นี่บ้านครูเอื้อ นี่บ้านครูเอื้อ นี่บ้านครูเอื้อ
มันคงเกินจะทน จึงกลายเป็นคนไร้บา
ฝั่งเดินแล้ว
แล้วก็ลมเย็นๆ40 นาทีครับ เดินได้ใหม่ตลาดวาย3 ทุ่มครับ
อ้าวดูดิใครมานั่งตรงนี้อ่ะดูดิ
จองเองก็อย่างเงี้ยเราจะโดนวิจารณ์นะ แต่ดวงมาก็เลย หลังข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้ วันนี้ที่เท่าไหร่ หนึ่ง
นั่นเป็นตลาด ไปเดินไปเดินดูของนู้น เจออะไรอ่ะลาบาบูเหรอ ของกิน อ่ะดูดิดูลาบูบูดิ ป่านทีเดินเร็วเดินเดินอย่าหยุดลูก คนตามหลัง
เรือใกล้จะออกเดินทางแล้วนะครับเรือใกล้จะออกเดินทางแล้วนะครับ ล่องเรือชมวิวครับไม่ต้องขึ้นลงที่ไหนนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับ
ของกินเยอะเลยครับผม นี่ไงลงนม
เขาเขียนไว้นะเขาเขียนไว้นะ
พาไปหาอะไรกินกันดีกว่า หิวแล้ว เอ้ย
พวกนี้พูดเราพักตรงไหนนี่ฝั่งเนี้ยไม่รู้เหมือนกันไม่เคยพักแต่แถวเนี้ย ได้แล้ว
เยอะมาก หมดทุกวันน่ะ การ แล้วร้อนทุกก่อนค่ะ
ไป เริ่ม
ดูก่อนได้นะคะ
อ้าว ล็อกเขาเร็วๆเออเจอ เออ
เดินมานานครับหิวน้ำนะครับหนูดี
เอาเป็นวุ้นไหม
เติมน้ำหน่อย
เอาเลยมาถ่ายใกล้ๆได้เลยครับ อันนี้นะ ยังเป็นของเหลวอยู่นะครับ
อ้าวเป็นวุ้นได้ไงหนูดี นี่เป็นวุ้นได้ไง
เฮ้ยมาดูตรงนี้คืออะไร
ไม่
นี่ดูนี่ดูนี่มีบางอย่างให้ดูอีกเล็กน้อย นี่มาดูนี่เลยครับ เห็นไหม นี่คืออุณหภูมิในถังนะ
ครับผม-23
ใช่
ต้องใส่เสื้อแขนยาวกี่ตัว-23
ครับรอตรงนี้นะครับ ในถังนี้มีเกลือมีน้ำแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับ
อ่า ครับผม
ถ้าจะไปทำเล่นที่บ้านก็ตามนี้ได้
เหมือนที่เขาทำไอติมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แข็งในรูอ่ะ เฮ้ยผมทอนเงินไปยัง
ถือดีนะคะ
ไปผ่านไปผ่านมาแวะนะครับ ร้านพี่ครับ
เหมือนไอติมนั่นแหละครับใช้วิธีคิดเดียวกัน
ครับผม
โชคดีครับ
ครับผม
ถืออย่างนี้ดิ
ใครมีโอกาสผ่านมานะครับ ก็แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ ครบวุ้น เป็นไงบ้าง เยี่ยม อร่อย
ถ้าไม่กินไม่ได้ก็ไม่ได้อะ
ปัญญาสมาธิ เดี๋ยวที่เราปั่นนี่นะที่30 บาทที่ เดินย้อนไปไหน
เนี่ย
เป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยป่ะ อร่อยทำไง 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 ทาน โอ้คุณครับกินเดี๋ยวไม่วางเลย ระวังรถ
กินเพื่อกินตะเกียบกัดที่แป๊บ
ไป ไปเลยครับ คุณเรียน ไป ไปเดินลูกเดินอุ้ยปลาทูหนูดีปลาทูดูกันเลยเลย ไหนปรับดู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  นี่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 ตัวเบลอเลย เดินมาแล้ว ตัวเบลอเธอเลยตัวเบลอเลย เร็ว เดินดูตลาดครับผม
ถ่ายข้างหน้าก็ไม่บอก
รอดูดี นมครกไส้ผักเลย นมครก
เว็บไซต์ที่จะทำให้คุณได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้อง น่าเชื่อถือและปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลแนว
สำลักน้ำ
ลายเซ็น ASTM F 2100 Level 1 จากเดลต้าแลบปกป้อง3ชั้นกันฝุ่น
ไปกินนมครกก่อน
PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำขาวเขียวเหลืองฟ้าม่วง และส้มสำหรับของผสมและลายอำนวยสำหรับเด็กเปิดขายปลีกและส่ง
สองคู่ไงสองคู่ก็ ร้อยอ่ะ
ลิงก์ด้านล่าง ปีศาจแดงครับตอนนี้เดี๋ยว
พี่สาวหนูดีครับ กินน้ำแตงโม
ส่วนนะครับประจำวันเสาร์ที่1มิถุนายนนะครับ
น้ำแตงโมปั่น
ยังเข้าเดือน6แล้วนะครับฝนก็ตกแล้วนะครับ ต้องเดินทางนะครับในช่วงนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับฝนเริ่มตกแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบ้านผมก็โอ้โหตกตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะครับวันนี้ข่าวสารของเรื่องนะครับ หลากหลายเรื่องราวนะครับนำมาฝากกันหนึ่งในเรื่องที่เรื่องราวของ
ไหนกินดูดิอร่อยไหม
เด็กหนุ่มวัย 14 ปี
ร้อนเดี๋ยวเนี่ย
ที่ว่าไม่
ร้อนเดี๋ยวป่ะร้อนเดี๋ยวเนี่ย
งาน
ร้อนเดี๋ยวกินไม่ได้
เยาวชน
ไม่ร้อน
ของ
กินอะไรอีกสาว
อิง
ๆน้ำแตงโมปั่น
ร้านลุงเมื่อกี้มันไม่ซื้อ
ไม่หนุ่มอ่ะไม่วัยรุ่นอ่ะ
นี่เอาเลยไหม
แล้วลุงหนุ่มไปไหน
อย่าถือตรงนั้น
ร้านแตงโมปั่น มีเมลอนเมลอน เมลอนเมลอน
เธอไอ้มาน้องคงดีใจ
ลูกกระโพดย่างยังไงอ่ะ
ไปเดี๋ยวลงเลย แหมลูกชิ้นปลาอร่อยลูกชิ้นปลาอร่อย ชิ้นแหลมแหลมอ่ะแหลมแหลมอ่ะ แหลมแหลมอ่ะนั่นแหละอร่อยอร่อย ร้านนี้เคยกินอยู่
แต่แถมถุงกับน้ำจิ้มมาไหม
เอาคนละร้านเหรอ จำร้านผิดจำร้านผิด
ร้านป้าลูกชิ้นก็มีเจ้าเดียว ย่างได้เจ้าเดียว
ตอนนี้แวะทานข้าวกันก่อนไปทานก๋วยเตี๋ยว ไว้กินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนปานุดีเดินเข้าไปไว้กินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน ก๋วยเตี๋ยวร้านแปะเฮงก๋วยเตี๋ยวเรือ มา ถึงร้านแล้วปลาทู ก๋วยเตี๋ยว มีเนื้อไหมมีเนื้อไหม มีเนื้อปะ
มีหมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียว
เอาเตี๋ยวไป ไม่มีน่องเลย มีกินอะไรเนื้อไก่กับ
หลังจากที่ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับตรงนี้ก็เดิน ดูตลาดกันต่อครับผม ฝนมาแล้วเนี่ยดูดิ ฝนมาแล้วเนี่ยเดินกลับที่พักก็เลยกว่าปะ ไป หลังจากที่ทานก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จนะครับทีนี้ก็จะเดินทาง กลับที่พักดีกว่าปะฝนเริ่มมาแล้วปะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับเลยดีกว่าฝนมาแล้วเนี่ยมืดมาแล้วเนี่ย ฝนมืดมาแล้วเนาะเห็นไหมเนาะ
น้องอยู่กับพี่อ่ะ
ไป ไปหนูเดินข้ามเลยดีกว่า
ตรงนั้นเลย
เดินข้ามสะพานเลย
จะเอ๋พักเท่าไหร่
ไปเดินข้ามเลย เดินอีกหน่อยไม่มีอะไรแล้วนะ
มาแล้ว
เดินอีกหน่อยไม่มีที่ข้ามแล้วนะ
ฝนตกนิดหน่อยอ่ะ
ไป
ยังไงก็มีไข่ต้มอ่ะ
ไปครับ ระหว่างที่ถ่ายรูปหนูดีไปก่อนแล้วไม่รอพ่อเลย เร็ว แกนั่งเรือไหม โอ้นั่งเรือไหม เรือเขาตีโค้งเห็นไหม
ฟ้าวันนี้ไปเที่ยวไหนต่อ
ไปเพชรบุรีค่ะเห็นไหมเขาตีโค้ง
เพชรบุรีมีแอร์ปะ แน่นอนปะ น้ำลึกไหม
ลึก
น้ำลึกไหมล่ะ
ไม่ลึกเท่าไหร่
ถ้าเกิดเราถูกตาเลย
เนี่ย ถึงแล้วเอามาดูดิน่ะ ถ่ายรูปไหม
เขาจะเปิดตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้หรอก
เขาไม่ที่ถนน
ถ่ายรูปไหมเห็นแล้วพอเห็นอยู่ถ่ายรูปไหม มาถ่ายรูปก่อน ไปเร็ว
ไปเก็บปลาทู
เร็วเร็วจูดี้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 เร็วเร็ว จูดี้เร็วเร็ว จูดี้จูดี้เร็ว เอ้จูดี้ จูดี้ ครับเดินกลับที่พักกันแล้ว
วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้หนูดี family ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ